พระองค์ทรงค้นพบการเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสาร
บทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม เรื่องอภัยทาน ท่านผู้ฟังครับ คำว่าอภัยทาน ตามรูปศัพท์แปลว่าให้ความไม่มีภัย หมายถึงการให้ทานด้วยการยกโทษให้ อภัยทานนี้มีความสำคัญมาก เพราะเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงของทุกคน เนื่องจากมีการอยู่ร่วมกัน ปฏิบัติงานร่วมกัน ย่อมมีโอกาสขัดใจและขุ่นเคืองกันบ้างเป็นธรรมดา หากให้อภัยไม่ได้ก็จะทำให้จิตใจเร่าร้อน ขุ่นมัวไม่เป็นสุข อาจนำไปสู่ความขัดแย้งและแตกสามัคคีกันในที่สุด ท่านผู้ฟังครับ การจะให้อภัยผู้อื่นได้ เบื้องต้นจะต้องคิดว่าทุกคนย่อมผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น แม้การกระทำของเขาจะเป็นการจงใจ แต่ความจงใจนั้นก็คือความผิดพลาดในลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าหลงผิด ถึงตัวเราเองก็จะต้องเคยทำผิด และได้รับอภัยจากผู้อื่นมาแล้วเช่นกัน คิดได้เช่นนี้ก็จะให้อภัยกันได้ง่ายขึ้น ท่านผู้ฟังครับ มีพุทธภาษิตเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผู้ใดคอยผูกโกรธไว้ คนนี้ด่าเรา คนนี้ทำร้ายเรา คนนี้เอาชนะเรา คนนี้ลักขโมยทรัพย์สินของเรา เวรของผู้นั้นย่อมไม่สงบลงได้ และเมื่อเวรไม่สงบ ย่อมจะทำลายล้างกัน นำไปสู่การจองเวรกันเป็นทอดๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งไม่เป็นผลดีแก่ฝ่ายใดเลย ที่สำคัญครับท่านผู้ฟัง เวรของผู้ใดไม่ระงับ เจ้าของเวรนั้นจะถูกเผาผลาญก่อน เขาจะรุ่มร้อน คั่งแค้น เป็นทุกข์ด้วยเวรที่ตนเองผูกไว้นั่นแหละ ดังนั้นทุกคนจึงควรรู้จักให้อภัย เพราะคำว่าอภัยทานนี้ แม้โดยชื่อจะแปลว่าการให้ แต่ทันทีที่ให้ก็จะกลับเป็นการได้ขึ้นมาทันที แรกสุดก็จะได้จิตใจที่เป็นสุขกลับคืนมาอย่างแน่นอน ผมผู้พันสัปเหร่อ สวัสดีครับ
พระองค์ทรงค้นพบการเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสาร